หาดใหญ่ วิทยาลัย หนึ่งในทักษิณแดนทอง เรื่องรองระเบือเรื่องลือเกียรติไกรระเบียบวินัยเกรียงไกรสมยาฟ้าแดง เรียนดีกีฬาเราเด่น สามัคคี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ YORWOR Morning News ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ รายการที่จะเปิดโอกาสให้นักเรียนภายในโรงเรียนได้มาเล่าข่าวและกิจกรรมต่างๆ ให้พี่น้องชาวฟ้าแดงได้ทราบกันค่ะ พบกับพวกเราทั้งสองคน ดิฉัน สายป่าน นางสาวจินจุธาจิระภาค นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสิบสี่ ค่ะ
และกระผมเปรม นายสุภวิทย์เกตคีรี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสี่ครับ และวันนี้นะครับ พวกเราทั้งสองคนได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรรายงานข่าวประจำวันนี้นะครับ A very good morning and welcome to YORWOR Morning News, a new program that allows students to share news and activities. Broadcast live in YouTube YORWOR Channel is every Tuesday. มาพบกับพวกเราทั้งสองคนในวันอังคารที่สดใสพร้อมกับหัวใจที่ชื่นบานครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเปรม ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้มีการพูดถึงความสำเร็จและความภาคภูมิใจของโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยค่ะ ที่มีต่อการศึกษาต่อในระดับชั้นอุดมศึกษาของพี่ม หก ประจำปีขออภัยค่ะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ใช่แล้วครับสายป่าน และในวันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติจากน้องเอมานูเอลซูบาชินะครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับยี่สิบ ที่ได้รับการคัดเลือกในโครงการ Sakura Exchange Program in Science Japan Asian Youth Exchange Program in Science ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องน้องเอ็มครับ ไหนลองแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักหน่อยนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ ผมชื่อนายเอมานูเอลสุบาชิครับ ผมเป็นนักเรียนศึกษาอยู่ในระดับมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับยี่สิบครับ ผมชื่อเล่นชื่อน้องเอ็มนะครับ
ค่ะ ยินดีด้วยนะคะที่ได้ขออภัยค่ะ ยินดีด้วยนะคะที่ได้เข้าร่วมรายการแลกเปลี่ยนไปประเทศญี่ปุ่น อยากให้น้องได้ อธิบายรายละเอียดสักเล็กสักน้อยค่ะ เกี่ยวกับโครงการนี้ค่ะ
ครับผมเอ่อโครงการเอ่อ Sakura Science High School Program นะครับ มันเป็น โครงการที่มันเป็นโครงการแลกเปลี่ยนครับที่จะนำเด็กๆ จากโรงเรียนมัธยม หรือโรงเรียนมหาวิทยาลัยต่างๆ จากต่างประเทศนะครับ มาศึกษาและมาอาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับ เพื่อมาศึกษาดูวัฒนธรรม แล้วก็การศึกษาของเขาครับ
อืมถือว่าเป็นโครงการที่ดีเลยนะครับน้องเอ็ม ไม่ทราบว่าน้องเอ็มมีแรงบันดาลใจอะไรเหรอครับถึงได้มาเข้าร่วมโครงการนี้ครับ
ครับผมเอิ่มแรงบันดาลใจของผมนะครับ ก็คือพ่อแม่ครับ เพราะว่า ในตอนแรกผมคิดว่าผม ไม่ไม่สมัครดีกว่าครับ เพราะว่าผมคิดว่าผม จะสอบไม่ติดผมไม่ได้จะไปญี่ปุ่นแน่ๆเลยครับ แต่ว่าพ่อแม่ผมก็ให้กำลังใจแล้วก็ พูดกับผมเสมอว่าถ้าเราไม่พยายาม มันก็เป็นโอกาสที่เสียเปล่าเลยครับว่าไม่แน่เราอาจจะได้ อาจจะผ่านได้ครับ ครับผม
ค่ะ ถือเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจมากๆเลยนะคะ
อืม
และก็สุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้น้องได้ฝากอะไรถึงผู้ที่มีความสนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการนี้ในอนาคตหน่อยค่ะ
เอ่อครับผมอย่างแรกก็คือขอขอบคุณโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยท่านผอแล้วก็คุณครูทุกท่านที่สามารถเปิดโอกาส ให้ผมได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้กับโครงการนี้นะครับ สำหรับนักเรียนคนใดที่อยากจะสมัครแล้วก็เข้าร่วมโครงการนี้นะครับผมแนะนำเลยครับว่าควรจะปรึกษาพ่อแม่หรือว่าผู้หรือว่าผู้ที่อยู่ใกล้ชิดนะครับเพราะว่าต้องใช้เวลาในประเทศต่างประเทศ เป็นระยะพอสมควรเลยครับ
อืมครับก็ขอขอบคุณน้องเอ็มนะครับที่ได้มาช่วยแชร์ประสบการณ์การเข้าร่วมโครงการ Sakura Exchange Program in Science Japan Exchange Youth Exchange Program in Science นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ในช่วงต่อไปนั้นเราจะมาพูดถึงกิจกรรมอะไรนั้น อย่าเพิ่งไปไหนรอติดตามชมได้ใหม่พร้อมๆกันในอีกสักครู่ครับ Please stay tuned and we will be back soon.
กลับมาพบกับพวกเราในช่วงที่สองนะครับ ในช่วงพักเบรกที่ผ่านมานะครับ เป็นการประมวลภาพชีวขออภัยครับ เป็นการประมวลภาพกิจกรรมวันสุนทรภู่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ และผลงานต่างๆของกวีเอกสุนทรภู่ครับ
เนื่องจากวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี เป็นวันสำคัญของไทยที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อรำลึกถึงสุนทรภู่ ผู้ได้รับฉายาว่าเป็นกวีเอกขออภัยค่ะ เป็นกวีเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ อีกทั้งยังได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโก ให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกที่มีผลงานโดดเด่นด้านวรรณกรรม โดยเฉพาะนิทานเรื่องพระอภัยมณี และบทเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนที่ทุกคนรู้จักกันดีค่ะ เดิมชื่อผู้อาศัยอยู่อำเภอเมืองแกลง จังหวัดระยอง ภายหลังได้รับราชการเป็นเสมียนนายระวังในกรมพระคลังสวน และสุนทรภู่เป็นผู้ที่ชื่นชอบในการแต่งกลอนสุภาษิตมาแต่ไหนแต่ไร ในวัยเพียง ยี่สิบ ปี ได้มีโอกาสแต่งนิราศพระบาท ระหว่างติดตามพระองค์เจ้าปฐมวงศ์ในฐานะมหาดเล็ก ตามเสด็จไปในงานพิธีมาฆบูชา ที่อำเภอเมืองพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี เมื่อปีพศ สองพันสามร้อยห้าสิบ จนกระทั่งได้เข้ารับราชการในกรมพระอาลักษณ์ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง ราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า และได้แต่งกลอนบทละครในเรื่องรามเกียรติ์ที่ไม่มีผู้ใดแต่งต่อได้ ทำให้รัชกาลที่สองโปรดสุนทรภู่เป็นอย่างมาก และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเลื่อนให้เป็นขุนสุนทรโวหาร
และสุนทรภู่รับราชการนาน แปด ปี จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด รัชกาลที่สองเสด็จสวรรคต สุนทรภู่จึงออกบวชที่วัดราชบูรณะ เป็นเวลานานถึง สิบแปด ปี โดยได้เขียนนิราศต่างๆไว้มากมาย ก่อนที่จะได้ถวายตัวอยู่กับสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑามณี กรมขุนนิสเรศรังสรรค์ สุนทรภู่จึงได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์อีกครั้งเป็นพระสุนทรโวหารภู่ตำแหน่งเจ้ากรมพระอารักษ์ฝ่ายบวรราชวังในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ซึ่งตรงกับสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ในช่วงบั้นปลายชีวิต สุนทรภู่ได้รับราชการต่ออีก สี่ ปี และถึงแก่มรณกรรมในในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด รวมอายุได้ หกสิบเก้า ปี ผลงานขออภัยครับ ผลงานของสุนทรภู่ก็มีหลายเรื่องด้วยกัน ทั้งนิราศ นิทาน สุภาษิต บทละคร บทเสภา และบทเฮกล่อม ผลงานที่สำคัญก็ได้แก่เรื่อง นิราศภูเขาทอง พระอภัยมณี กาพระชัยสุริยา สุภาษิตสอนหญิง และบทเอกเรื่องกากีเป็นต้น
ค่ะ ซึ่งผลงานแต่ละชิ้นของสุนทรภู่นะคะ เราก็รู้จักคุ้นหูกันเป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งทางกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย จะมีการจัดกิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทย ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมราชาวดี ส่วนจะมีกิจกรรมและการแข่งขันอะไรบ้าง ทุกคนสามารถติดตามได้ในเพจกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และเพจหาดใหญ่วิทยาลัยเพจหลักได้เลยค่ะ
ครับ และในช่วงสุดท้ายนะครับ มีข่าวจากทางคณะกรรมการนักเรียน ประชาสัมพันธ์สำหรับกิจกรรมกรีฑากีฬาสีตรีจักรเกมซึ่งจัดขึ้นในวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด สิงหาคม และแต่ละคณะสีจะเข้าสีในวันที่ในวันจันทร์ที่ สาม กรกฎาคม เวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาทีตามสถานที่ต่างๆ ดังนี้ สีม่วงเอกราช ใต้อาคารเรียน หกสิบ ปี ฝั่งพระพิฆเนศ สีชมพูเกียรติภูมิ ใต้อาคารเรียน หกสิบ ปี ฝั่งศาลพระภูมิ สีเหลืองเทิดธรรม ใต้อาคาร หก สีแสดขวานทอง ใต้อาคารเรียน เจ็ด ฝั่งโรงอาหาร สีเขียวพิทักษ์ไทย ใต้อาคารเรียน เจ็ด ฝั่งห้องพยาบาล และสีน้ำเงินมหาราช บริเวณใต้โถงหลังเสาธง สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่กลุ่มงานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และช่องทางออนไลน์ของคณะกรรมการนักเรียนนะครับ
ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมหนึ่งค่ะที่จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชื่อกิจกรรมว่ากิจกรรมชิมช็อปแชะแวะถนนคนเดิน ยว Friday Street ครั้งที่สอง ณ ลานกิจกรรมหน้าเสาธง และใต้อาคารเรียน หกสิบ ปี มีทั้งการจำหน่ายสินค้าต่างๆ และการแสดงดนตรี ใครอยากจะชิม อยากช็อป หรืออยากแชะ พบกันที่งานวันศุกร์นี้ได้เลยค่ะ
และอีกและอีกกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับสำหรับกิจกรรม Discord Community สำหรับชาวยวซึ่งหากใครสนใจอยากหาเพื่อนคุยเรื่อง ไอ ที อยากหางานแข่งเพื่อเก็บ portfolio หาทีมแข่งขันหุ่นยนต์ แชร์โปรเจกต์ แชร์ความรู้ หรือแชร์ไอเดียโครงงาน สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อร่วมคุยกับ วาย ดับเบิลยู Dev Community ได้นะครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะจบรายการในวันนี้ไปนะคะ ในสัปดาห์สุดท้าย
แล้วตอนต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น พบกับรายการ YOWOR Morning News ข่าวเช้าทุกวันอังคารได้ใหม่อีกครั้ง ในวันอังคารหน้าเวลา แปดนาฬิกา ถ่ายทอดถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube YOWOR Channel และ Facebook หาดใหญ่วิทยาลัยเพจหลักครับ
ค่ะ และอย่าลืมนะคะสำหรับใครที่มีความสนใจ อยากจะมาเล่าข่าวเหมือนกับพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นภาคภาษาไทย ภาษาอังกฤษ หรือภาษาอื่นๆ สมัครได้แล้ววันนี้ที่กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หาดใหญ่ วิทยาลัย หนึ่งในทักษิณแดนทอง เรื่องรองระบือเรื่องลือเกียรติไกรระเบียบวินัยเกรียงไกรสมยาฟ้าแดง เรียนดีกีฬา